เอาแล้วครับก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเซนจีเซียนนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตท่า anubis กันอีกแล้ว เป็นการ บอกท่าใหม่ anubis ครับ มาดูท่าใหม่ anubis เนาะก็ตอนนี้ท่าใหม่ anubis ก็มาแล้ว มันก็ไม่เชิง มันก็ใส่ท่าใหม่มาแล้วก็ท่าวียังไม่มานะมันก็แค่ เอาท่าใหม่ไปใส่ skill เนาะก็anubis นะก็ปรับ skill อะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ X เนี่ยจะเป็นท่าใหม่นะก็คือท่า spin เนาะ นะครับ แล้วก็ไอท่า X ของเมื่อก่อนนะครับ ก็คือปรับเอามาเป็นท่า R เนาะแล้วก็เอาท่าต่อยหนักออกนะฮะนี่นะครับก็คือท่าเนี้ย เนาะ เนี่ย ก็ท่า U แล้วก็ท่า C ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขาก็เพิ่ม skin มาใหม่นะครับ นี่ครับ skin ผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้ skin นี่มัน ก็เท่ดีนะว่าเท่ดี ชอบชอบนะครับ ก็ท่าใหม่ก็คือท่า spin เนาะ นี่นะครับท่า spin เราสามารถกดค้างหรือจะกดธรรมดาก็ได้นะ ครับ แต่ spin เนี่ย มันจะไม่เจาะบล็อกนะครับ มันก็เหมือนท่าเคลื่อนที่เนาะ มันก็เหมือนท่าต่อยหนักนะครับ มันแรงนะแรงมากเลย ครับ แต่ว่าถ้าเกิดโดนเกาะเนี่ย มันจะเกาะมันจะไม่แตกเนาะมันก็จะเด้งออกมานะครับ นี่เดี๋ยวผมใช้ให้ดู นี่นะครับ spin ปุ๊บมันก็จะเด้งออกมา ใช่ถือว่าทำ combo ได้ต่อเนื่องอยู่นะ ก็ดีก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบอยู่นะ ก็ต่อ combo ได้ไม่ยากนักนะครับ อาจจะสมินก็ อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับ anubis เท่าไหร่นะครับเพราะมันเปลี่ยนท่าใหม่เนาะ ครับถ้ากดทีเดียวก็จะเป็นการ ฟันดาบไปรอบๆเนาะใช่ครับประมาณนี้นะครับ ก็ คิวก็ skin ก็จะเป็นดาบซามูไรเนาะไม่ใช่ซามูไรเดี๋ยวมันเป็น ดาบนะครับ ดาบสีแดงเนาะ โคตรเท่ทุกคน นี่มากเดี๋ยวผมเอาทรงผม DO ออกให้นะเผื่อทุกคนอยากดูนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว game pass เนาะวิธีซื้อ game pass ก็ ไปดู คลิปสอนซื้อ game pass ครับ หรือว่าหายังไงอะไรยังไงนะครับ อยู่ที่คลิปซื้อ game pass หมดเลยนะครับ ผมไม่ได้เขียนอะไรไว้เยอะแยะนะครับ แต่มันก็แทบจะเป็นทุกอย่างที่ทุกคนคอมเมนต์มาเนาะว่าหาได้ยังไง skin เอามาจากไหนอะไรพวกนี้นะครับ เนาะนี่ผมเอาผมออกให้ละอันนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมันก็จะมีปืนตรงนี้ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นดาบเนาะ เท่ดีครับเท่ดีนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีประมาณนี้นะครับสำหรับการ อัปเดตท่าใหม่เนาะ นี่ครับ เท่ดีครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ เดี๋ยว เอาละครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับanubisนะครับ ก็มันก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ไม่กี่นาทีเองก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นเอาไว้เจอกันครับมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ